So have you ever felt betrayed? Switches how you see things, realize something needs change. 'Cause I know you.
สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้พี่ชมมีความบันเทิงฉบับติ่ง EP 602 มาฝากทุกคนกันค่ะ ความบันเทิงฉบับติ่ง EP 602 วันนี้ก็คือ ขยี้โมเมนต์ของมีนปิงในงาน MEENPING Fan Meeting in Cambodia ค่ะ ค่ะคลิปนี้จะทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงและเพราะความชอบความชิปความจิ้นส่วนตัวเท่านั้น ไม่ได้มีเจตนาทำให้ศิลปินเสียหายแต่อย่างใดเลยนะคะ ค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาฟินกับงานคู่ของมีนปิงกันอีกแล้วนะคะ ซึ่งงานนี้ก็คืองานแฟนมิทติ้งพี่นักเลงที่รักที่ Cambodia นั่นเองค่ะ แต่ก่อนอื่นพี่ชมต้องขออนุญาตและขอขอบคุณสำหรับรูปสำหรับคลิป จาก fan club ทุกๆ คนที่ได้นำมาแชร์มาแบ่งปันให้พวกเราได้ฟินร่วมกัน ขอขอบคุณจริง ๆ ค่ะ ค่ะ เรามาเริ่มความฟินของเจ้าสองแสบกันในช่วง mini meet and greet กันค่ะทุกคน ในตอนที่ร้องเพลงอยู่พวกเขาก็หวานกันหนักมาก น้องมีแตะคางพี่
เริ่มมองหาเวลาที่ไม่ได้เจอคิดถึงโลกขึ้นมาช่วยเลย
พี่มีจับมือน้อง
เธอถามมาเราเธอ ยังแค่ไหน อยากที่
และมองกันด้วยสายตาที่หวานหยด แถมตอนจบเพลงคนพี่ก็โอบเอวน้อง คนน้องก็กอดคอพี่ feel แฟนมาก ค่ะ เดี๋ยวไปดูช่วงทักทายพูดคุยกับ fan club กันค่ะทุกคน
เออ ในหมุนนี้หมุนนี้หมุนหมุนหมุน
เอาเลย อยากใส่ไหมอยากใส่ไหม เอาเมื่อไหร่จะถอดให้เลย
จบ
อ๋อจมเรียบสัวใช่จมเรียบสัว
จงเรียกซัว
จมเรียบสัว
จงเรียกซัว ใช่ไหม
ขย
อ๋อ ขยมมีนบ่า
ขยมปิงปิงบ่า
บองสลันโอ
ลองส
เออใจสบายก๊อปซารี่ แปลว่าอะไร
แปลว่า
แปลว่า
สุดยอดแปลว่าเก่งสุดยอดอะไรอย่างเงี้ยหรอ เก่งมาก เก่งมากเก่งมาก
เก่งมากเก่งมาก เก่งมาก
ค่ะแล้วก็มี fan club เขาถามเรื่องโพปิงมีนด้วยนะคะ ส่วนเจ้าเด็กจะตอบว่ายังไงนั้นไปฟังกันเลยค่ะ
ฮะ
อ๋อปิงมีนได้ไหม
อ๋อได้ ก็เปลี่ยนแล้วไงปิง
จะเป็นให้ได้เลยปิงมีน
<laughs> จะเป็นได้
จะเป็นให้ได้เลย เอาไหมปิงมีนเอาไหม ได้ไหม
ใครอ่ะใครไม่เอาใครไม่เอาใครไม่เอา
อ่ะไหนใครมีนปิง
เอามันก็หมดอยู่ดี
ใครปิงมีนใครปิงมีน
ไม่เอาเหรอไม่เอา
ไม่เอา
ไม่ได้เหรอ ไม่ได้ไม่ได้
ก็จะปิงมีนหรือว่ามีนปิงก็ได้หมดเลย
เออก็ได้หมด
อาจารย์เจอทั้งคนพี่ทั้ง fan club แย้งเขาให้ สุดท้ายก็มีนปิงอยู่ดีแหละค่ะทุกคน ค่ะแล้วมีช็อตหนึ่งที่ fan club เขาถามเจ้าเด็กว่าขอพี่มีนได้ไหม เจ้าคนพี่ก็มีหันไปถามน้องด้วยนะคะ ว่าน้องจะคิดราคาค่าตัวพี่เท่าไหร่ ส่วนเจ้าเด็กจะคิดเท่าไหร่นั้น ไปฟังกันเลยค่ะ
ประมาณ ประมาณ ล้านปอนด์อ่ะประมาณล้านปอนด์
ล้านปอนด์นี่น้ำหนักเหรอ
ไม่
ล้านปอนด์ค่าตัว
ค่าตัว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  ประมาณ
สู้ไหมครับล้านปอนด์ ใส่หัวแล้วไม่เอาแล้ว
<laughs>
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
อาจารย์เจ้าของเขาตั้งราคาซะสูงลิบลิ่วขนาดนี้ ไม่ต้องถามแล้วล่ะค่ะทุกคน คือถ้าตั้งสูงขนาดนี้ก็เหมือนกับจะบอกเป็นในๆว่าไม่ให้แหละค่ะคุณขา ของของใครใครเขาก็ต้องห่วงเป็นเรื่องธรรมดาแหละเนาะลูกเนาะค่ะแล้วก็มีช็อตหนึ่ง fan club เขาถามเจ้าเด็กว่าหยุดน่ารักได้ไหม เจ้าเด็กตอบว่าได้นะคะ แต่ดูน้องทำหน้าสิคะทุกคน
เออ ได้ครับ จะหยุดน่ารักแล้ว
โอ้ยหน้ามันเขี้ยวมากค่ะแล้วก็มี fan club เขาให้เจ้าเด็กทำหน้าลาบูบูด้วยนะคะทุกคน
น่ารักบู ทำยังไงอ่ะ ทำไงอ่ะ อย่างเงี้ย เหนื่อยไหมอ่ะ
ค่ะแล้วตอนที่พวกเขาจะนั่งพูดคุยกับพิธีกร ตอนที่เจ้าเด็กหมุนตัวออกมาแล้วขาพวกเขาสัมผัสกัน อีฉันก็คืออุดปากกรี๊ดหนักมาก ดูสิคะ ดูความเคมีเคใจ แค่ขาเขาเฉี่ยวกันนิดๆหน่อยๆก็ทำให้เราใจเต้นรัวแล้วล่ะคะคุณขาค่ะไปฟังตอนที่พวกเขาคุยกับพิธีกรกันสักเล็กน้อยค่ะทุกคน
เวลาแสดงด้วยกันทำงานด้วยกัน
ไม่มีอ่ะ
ไม่มี
ไม่ค่อยมีแต่ว่าส่วนใหญ่จะแบบว่า เป็นแบบอ่ะเขาหลับอะไรอย่างเงี้ยเออแบบว่า
หลับแล้วปิงทำยังไง
หลับ ก็ปลุกไง
อ่ะแค่ปลุกเหรอ
ก็ปลุก ก็
ปลุกยังไงเหรออยากเห็นนะปลุกยังไงนะ
ตื่นตื่น
เหรอ
จริง
แล้วมินตื่นปะพอปลุกเงี้ย
ตื่น ตื่น
เหรอ
ตื่น
แล้วมินมีอะไรจะเผาปิงบ้างหรือเปล่าเวลาทำงานด้วยกัน
อยากให้มาเล่นบทบูบ้าง
อ๋อก็คือ
อยากเลือกมาเล่นแอคชั่นบ้าง
ปิงบู๊เนาะนิดนึงเนาะเรื่องนี้ก็คือไม่เท่ามีนก็คืออยากให้ปิงลองดูบ้างเนาะบางทีซีรีส์เรื่องหน้าก็อาจจะได้บู๊บ้าง
ใช่ฮะ ใช่ฮะ
ค่ะ ตอนที่เจ้าคนพี่ทำหน้าอีโมจิตามเจ้าคนน้องคือน่ารักสุดๆเลยล่ะค่ะทุกคน
เออเขาเป็นคนชนะ อ่ะ หนึ่งสองสามอ้าวแต่ได้เอามีนด้วย อ๋ออีโมจิแอบดูอะไรสักอย่าง <laughs> อ่า โอเค
เนี่ยเห็นไหมคะ มีนนิชาคนซึนคนนิ่งคนขี้อาย เวลาอยู่กับน้องชายคนสนิทแล้วเป็นยังไงดูสิคะ จากคนนิ่งๆคนคูลๆก็กลายเป็นคนน่ารักจนใจเจ็บไปนิดทันที ก็บอกแล้วว่าตอนเนี้ยคนพี่ซึมซับความน่ารักของคนน้องเข้าไปแบบเต็มๆ แต่นิชาเวอร์นี้หาดูได้เฉพาะเวลาอยู่กับหวานใจเท่านั้นนะคะ ค่ะตอนที่พวกเขาเต้นทำท่าตามในคลิป TikTok ก็คือน่ารักมาก แล้วพอเต้นเสร็จแฟนๆต่างก็พากันกรี๊ดดังลั่น เจ้าเด็กก็เลยแกล้งทำเป็นจะเดินลงจากเวทีค่ะทุกคน
เกิดอะไรขึ้นกลับมาก่อนกลับมาก่อน อย่าทำเนียนอย่าทำเนียนกลับมาก่อน เอ้าให้นักแกเนี่ยชนะទៅ ចឹងអ្នកដែលឈ្នះគឺ
ค่ะ เดี๋ยวไปดูช่วงโชว์จริงกันค่ะทุกคน
ฉันอยากตกหลุมรักเธออีกแล้วฉันมองที่ซ้ายที่ขวาเธอไม่ได้สวยที่โบท็อกซ์ที่โคตรอบอุ่นกันเมื่อนั้นที่เธอนั้นโอบกอดนึกย้อนถึงตอนที่จีบกันนั้นยากกว่าคนสอบฉันเป็นเหมือนกับทาง
If I tell you all the things I've done, would you run away from
โอ้ยภูมิใจจริงๆนับวันก็ยิ่งเก่งขึ้นในทุกๆด้านเลยล่ะค่ะลูกๆเรา คนน้องจากคนน่ารักใสๆก็แรปจนไฟลุก ส่วนคนพี่ก็ร้องเพลงเก่งขึ้นร้องได้หลากหลายมากขึ้นค่ะพอร้องเพลงเสร็จคนพี่ก็เรียกน้องให้ขึ้นมาบนเวที พอคนน้องเดินขึ้นมาปุ๊บคนพี่ก็หันไปยิ้มให้และยื่นมือไปแตะหลังน้องปั๊บทันทีแต่เหมือนจะมีเด็กหวงพี่คะคุณขาเพราะพอเดินมาถึงน้องก็เอามือไปตบๆตรงหน้าอกคนพี่ที่ปลดกระดุมอยู่ถึง2เม็ดแต่พี่แกนึกว่าน้องจะเล่นด้วยพี่แกก็เลยจับมือน้องเขย่าเขย่าแต่น้องก็ตบตรงหน้าอกพี่รอบพี่แกถึงเข้าใจว่าน้องหมายถึงอะไรคนพี่ก็เลยเอามือดึงเสื้อเข้าหากันแล้วก็กอดอกค่ะทุกคน
ចូលទៅក្នុងបេះដូងនៅមិនហ្នឹងគ្រាន់តែឃ្លាឃ្លាមក
โอ้ยเจ้าเด็กเอ้ยหวงพี่จริงจังหนักมากพี่เขามีเสื้อตัวข้างในอยู่ไม่ได้โป๊ซะหน่อยหนูจะหวงพี่อะไรขนาดนั้นที่ตัวเองหลักกระดุมไม่ได้ติดสักเม็ดพี่เขายังไม่ว่าอะไรเลยอ๋อก็อย่างว่าแหละค่ะสาวๆในงานเยอะน้องก็เลยต้องหวงเพื่อแสดงความเป็นเจ้าของคนพี่นิดนึงค่ะในช่วงพูดคุยพิธีกรเขาก็ถามเรื่องที่ถ้าเกิดทั้งคู่งอนกันด้วยนะคะว่าถ้าเกิดงอนกันแล้วจะทำยังไง
เหรอ
ใช่ใช่
แล้วสมมติว่าถ้ามันเกิดขึ้นล่ะเราจะมีวิธีแก้ปัญหานั้นยังไง
ง้อไง ก็ง้อ
อ่ะก็งอ
ทำให้คุยกันเรื่องงานเหรอ
แต่ถ้า
ก็ ง้อแบบ
อ๋ออันนี้คืองอ
อ่า
อ๋อបើពីងគាត់ថាបើសិនមានបញ្ហាចាំមានអ្នកងមានអីលួងស្រួលស្រួលស្រួលលួងលួងដូចគាត់មិញ
โอ้ยตายตายถ้างอนกันก็ต้องง้ออะไรงี้แล้วคือยังไงอะคนน้องเคยง้อพี่ด้วยการแกล้งมาคุยเรื่องงานด้วยเหรอพี่เขาถึงได้ถามน้องแบบนั้นน่ะแต่ใดๆถ้ามีการงอนคนที่ง้อก็น่าจะเป็นเจ้าคนพี่แหละค่ะทุกคนเพราะพี่แกออกจะเอาใจน้องสักขนาดนั้นคงไม่ปล่อยให้น้องงอนนานแน่ๆค่ะเดี๋ยวไปฟังคนน้องเขาห่วงสุขภาพของคนพี่กันค่ะทุกคน
ยังไง
ก็มีทั้งหมดเลยครับรวมๆก็ take care ครับผม
ทั้งหมดเลย เนาะ อืม
ใช่
แล้วปิงล่ะ
ก็แบบว่า คือเหมือนช่วงนี้พี่วินก็ต้องถ่ายละครอยู่ด้วยอะไรเงี้ยก็แบบว่า
อ่าค่ะ
เหมือนว่าถ่ายเรื่อง อ่ะ เรื่องกับปิงจบปุ๊บก็ต้องไปถ่ายละครต่ออะไรเงี้ยก็แบบว่าก็แบบเป็นห่วงเรื่องสุขภาพอะไรเงี้ยแบบว่าก็แบบอายุมากขึ้นทุกทุกวันอะไรเงี้ยเออแบบ
อ๋อ อ๋อ
มันก็จะแบบ
ขอบคุณนะขอบคุณนะ
เอออายุมากขึ้นทุกๆวัน
จะบอกว่าปีนแก่
ขอบคุณนะ
ก็ใช่ไงมันก็นี่ไงแบบเป็นห่วงไงแบบว่าเออแบบพักผ่อนน้อยแบบขอบตาดำเอยอะไรเอยอะไรอย่างเงี้ย
โดยอ๋อ อ่าโอเคค่ะដោយសារតែ
โอ้ยเจ้าเด็กเอ้ยช่างใช้คำเนาะลูกเนาะอายุมากขึ้นทุกวันวาซานแต่แหมมีแฟนเด็กมันก็ดีอย่างนี้แหละค่ะอย่างน้อยก็ยังมีคนห่วงสุขภาพเราว่าไหมคะคุณขาค่ะที่บอกว่าคนน้องอยู่ในสายตาคนพี่ตลอดมันไม่เกินจริงเลยนะคะทุกคนขนาดตอนเจ้าเด็กทำท่าบอกรัก fan club แล้วงงๆอยู่คนเดียวว่าจะทำมือคว่ำหรือมือหงายดีพี่แกก็ยังเห็นแล้วก็หันมาถามน้องเลยล่ะค่ะว่าทำอะไร
សំណួរមួយទៀតខ្ញុំចង់សួរថារាល់ថ្ងៃនៅមួយគ្នាអញ្ចឹងច្បាស់ជាមានចំណុចដែលថាបារម្ភពីគ្នាទៅវិញទៅមកហើយត្រូវអត់
ค่ะเดี๋ยวไปดูบางส่วนจากช่วงที่เจ้าเด็กทั้งสองเล่นเกมกับ fan club กันค่ะทุกคน
อ๋อ ต้องใช้เป็นแบบนี้เลย แล้วก็พลิกเลย 20 แผ่น โอเค ยืนตรงกลางนี่ก็ได้ หรือว่ายังไง อ่ะ โอเคปาเลย <laughs> มีผู้ช่วย มีผู้ช่วย
โอ้ my god ความพี่มีนน่ะเนาะทีมน้องเล่นพี่แกก็คอยห่วงคอยช่วยน้องอยู่ดี น้องงงกับเกมพี่ก็อยากจะช่วยสอน แต่ตัวเองก็ยังไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกัน แล้วตอนเล่นเกมลูกบอลพี่ก็มีจับน้องขยับถอยหลังไปอีก คือเมื่อไหร่พ่อจะเข้าใจสักทีนะคะ ว่ามันคือการแข่งขันไม่ได้ให้ช่วยกัน คือถ้าจะจับจะห่วงน้องขนาดนั้นก็มาเล่นแทนน้องเลยเถอะพ่อ แล้วเจ้าเด็กเวลาอยู่กับพี่ก็ดูตัวเล็กตัวน้อยซะเหลือเกิน เขาจับนิดเดียวก็ปลิวตามแรงมือเข้าไปแล้ว เนี่ยแบบเนี้ยแล้วจะเป็นปิงมีนกี่โมงคะลูกค้า ค่ะช่วงที่เจ้าเด็กทั้งสองขึ้นมาแดนโชว์อีฉันคือไม่ไหวจริงๆค่ะทุกคน โอ้ยโอ้ยโอ้ยพ่อแก้วแม่แก้วช่วยลูกด้วย ลูกชายฉันไม่อ่อนโยนเอาซะเลย หนูลูก หนูจะมาเวเซ็กซี่ขยี้ใจแบบนี้ไม่ได้ หนูไม่อยากจะมีแม่แล้วจริงๆใช่ไหมตายตายตาย ขาดลูกขาด ถ้าหนูจะทำถึงขนาดนี้นะ เรามาขาดจากความเป็นแม่ลูกกันเถอะ แม่กำสัญญาแม่ลูกไว้ไม่ไหวแล้วจริงๆ หนูจะถอดเสื้อโชว์ซิกแพคในซีรีส์อีแม่พอทนได้นะ แต่หนูจะมาเต้นยั่วยวนด้วยท่าเซ็กซี่ขยี้ใจแบบนี้ อีแม่ทนไม่ไหวจริงๆ มันแพรวๆเกินทนจริงๆครับลูกคือตอนโฟกัสลูกคนเดียวอีแม่ก็ว่าจะไม่ไหวอยู่แล้วนะ แต่พอมาโฟกัสตอนที่สองคนเต้นคู่กัน อีฉันคือน้ำลายฟูมปากของจริง ทั้งท่าทางที่ยั่วยวนเหมือนเจอกันในผับแล้วถูกใจกัน ทั้งสีหน้าที่ดูติดเรทของลูกๆเมื่อถ่ายออกมาเป็นภาพนิ่ง ไปเถอะค่ะ จะเอาอีฉันไปศาลาไหนก็พาไปเถอะ อีฉันอยู่ไม่ได้แล้วจริงๆ ตายแต่ตายไม่คิดไม่ฝันว่าจะเป็นสาววายที่ตายในหน้าที่เร็วขนาดนี้ คือช็อตนี้ฉันอยากจะรู้จริงๆ ว่าสาววายในด้อมแอเรียยังเหลืออยู่กี่คน คือถ้าใครไหวกับช็อตนี้ฉันขอนับถือจริงๆค่ะคุณขาค่ะแล้วทั้งคู่มีเพลงภาษากัมพูชามาฝาก fan club ที่โน่นด้วยนะคะ
ตัวแล้วก็สาบอกในเวลานั้นนอนเจ็บสอง ตาย
โอ้ยเก่งจริงๆสมกับที่ซุ่มซ้อมกันทั้งคู่ท่าเต้นก็น่ารักเกินค่ะและพวกเขาก็มีเพลงที่ของเรามาร้องให้ fan club ได้ฟังกันด้วยนะคะทุกคน
เคยพบเจอใครในความสุขของ ที่เป็นทางเรา เรียกได้ไหมว่าเป็นที่ของเรา
แล้วตอนที่ร้องเพลงพวกเขาก็จับมือกันด้วยค่ะทุกคน ตอนพี่จับมือน้องพี่แกก็ใช้นิ้วโป้งลูบที่มือน้องด้วยค่ะคุณขาคือมันเป็นการสัมผัสที่เหมือนเป็นการให้กำลังใจกัน เป็นสัมผัสที่โคตรจะอบอุ่น เป็นสัมผัสที่เป็นความสบายใจของกันและกัน เป็นสัมผัสที่อบอุ่นหัวใจซะเหลือเกิน คือเราเห็นแล้วเราก็อบอุ่นหัวใจไปกับพวกเขาด้วยเนาะทุกคนเนาะค่ะและตอนที่เจ้าเด็กทั้งสองโพสท่าให้ถ่ายรูปอีฉันคืออยากจะบ้าตาย เพราะแต่ละท่าคือโคตรจะแฟนเลย
Alright, thank you.
Two, three. And ready? One, two, three. Get ready? One, two, three.
ยิ่งท่านี้นะคะ ยิ่งทำให้ใจหายใจคว่ำคนพี่กอดคอน้องปุ๊บก็หันไปทำปากจะจุ๊บปั๊บทันที
Oh my god.
คือถ้าเจ้าเด็กยื่นหน้าเข้าไปใกล้พี่อีกหน่อย มีหวังปากพวกเขาได้จุ๊บกันจริงๆแน่ๆว่าไหมคะ
ขอบคุณครับ
โอเค ก็ สำหรับวันนี้นะครับก็ จบแล้ว จบแล้ว จริง จบวันนี้จบแล้ว อยากกลับบ้านยังอยากกลับบ้านยัง กลับบ้านไหมกลับบ้านไหม เอาทำไมไม่กลับอ่ะ
นอนนี่เหรอ นอนนี่เหรอ
เออ แต่พวกเราจะกลับบ้านแล้วนะ
ใช่ มาหาพวกเราสิ มาหาพวกเราสิ
ไปด้วยได้ไหม ได้ มาได้ ก็ ขอบคุณเนาะก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่มาวันนี้นะครับ ก็เมื่อกี้โชว์ สุดพิเศษที่เราเตรียมมาฝากทุกคนกันนะครับ
ครับผม
ผมก็คือเตรียมมานี่คือยังไม่รู้เลยว่าทุกคนรู้จักหรือเปล่า เพราะว่า เพราะอะไรไม่รู้เหมือนกัน แต่แค่คิดว่าพูดเพื่อไม่รู้ว่าทุกคนรู้จักหรือเปล่าใช่ก็แต่พอเห็นทุกคนรู้จัก
ครับผม
แล้วก็ลองตามได้ก็ดีใจนะครับก็
ใช่ครับผมก็ ก็ขอบคุณทีมงานทุกคนนะครับผมที่ทำให้พวกผมสองคนนะครับได้มายืนในที่แห่งนี้นะครับผมก็อยากขอบคุณทางซีรีส์ด้วยนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามซีรีส์นะครับพี่นักเลงที่รักนะครับ Gangster to My Dear ใช่ปะ
My dear gangster oppa
ผมเองผมเล่นเองผมจำไม่ได้เลยว่าจริง
ก่อนเราจะจากลากันวันนี้
ครับผม ครับ
ก็ต้อง
บ๊ายบาย
จงเรียบสัวจงเรียบสัว จงเรียบสัว บ๊ายบาย บ๊ายบาย See you next time. บ๊ายบาย See you.
ค่ะ ตอนนี้เจ้าสองแสบของพวกเราก็เดินทางกลับถึงบ้านกันอย่างปลอดภัยแล้วนะคะ ค่ะ งั้นวันนี้พี่ชมก็ขอมาขยี้โมเมนต์ของมีนปิงในงาน MEENPING Fan Meeting in Cambodia ให้ทุกคนได้ฟังกันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ